You make me feel so.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะครับ วันนี้จะมา ทำการเปลี่ยนซีลโช้คหน้า เวฟนะครับ เวฟมีโอ หรือรถเล็กๆครับที่เป็นแกนเล็กเนี่ย ใช้ซีลโช้คแบบเดียวกันได้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ผมก็จะเป็นโช้คเวฟ125 ใช้เป็นซีลแท้ของ Honda นะครับซีลตัวนี้สามารถใช้กับพวกมีโอได้เหมือนกันนะครับ ขนาดเดียวกัน แล้วก็อันนี้เราใช้เป็นเบิกเป็นซีลแท้นะครับ ทั้งซีลกันฝุ่นทั้งซีลน้ำมัน แล้วก็น้ำมันโช้ควันนี้ที่ใช้เป็น โมตุลฟ็อกออยล์นะครับ Express ตัวนี้นะครับ 20W ตัวนี้เราใช้เป็นน้ำมันโช้ค ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นของโช้คนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นน้ำมันเครื่อง แล้วก็วิธีการถอด อันนี้จะมาแบบง่ายๆไวๆ วิธีการถอดเนี่ย ตัวโช้คเนี่ย ที่เป็นหัวสปริงบุ๋มแบบเนี้ยที่เป็นคลิปล็อกนะครับ วิธีการถอดเนี่ย อันดับแรกเลย เอาคีมล็อกมานะครับ เอากระดาษจับไว้ตรงนี้นะคีมล็อกไม่ต้องล็อกแน่น ล็อกแค่คร่าวๆ เอาให้สูงนะครับ ประมาณนี้พอ อันดับต่อมาปัจจัย L เบอร์ 8 วางไว้อย่างนี้นะครับ หนีบอย่างนี้ ถ้ามันหลวมก็ ขยับให้มันแน่นอีกนิดนึง แต่อย่าบีบแน่นมาก เพราะว่า มันจะไปบีบตัว ซีลตรงนี้นะครับ ตัววาล์ว กดลง แล้วก็เอา ไขควงนะฮะ ค่อยๆแงะกิ๊บออกมา แค่นี้ครับ ก็เปิด ชุดโช้คออกมาได้แล้ว ชุดวาล์ว ตัวนี้เดี๋ยวมันจะกระเด้งออกมา นี่ครับ หลุดออกมาแล้ว ง่ายๆเลยนะครับ ส่วน โช้คเนี่ย ที่ต้องกระดาษรองเพราะว่าเดี๋ยวแกนมันจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ สปริงโช้ค ด้านห่างอยู่ด้านบน ด้านถี่อยู่ด้านล่าง นี่นะ เวลาประกอบให้ถูก ตอนนี้น้ำมันโช้คเนี่ยมันรั่วซึมทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวถ่ายน้ำมันโช้คออก แล้วเดี๋ยว มาดูกัน ตัวน็อตตูดโช้คนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น ลูกบล็อกเบอร์ 6 ในการขันออก เดี๋ยวจะใช้บล็อกไฟฟ้ายิง แต่ว่า ถ้าสมมุติมันเลอะแบบเนี้ยควร clean ก่อนนะครับ clean ก่อนให้มันสะอาดก่อน clean ให้มันสะอาดแล้วก็เคาะเพื่อให้มัน มีการขยับตัวของเกลียวก่อน แล้วก็เอาบล็อกไฟฟ้ายิง ชุดภายในโช้คนะครับ ก็จะมีแกนนี้เราก็ตรวจเช็คด้วยว่าเป็น มีตามดมีอะไรหรือเปล่านะ เป็นเส้น ถ้าเป็นเส้นบางๆแบบนี้ก็ยังถือว่าไม่เป็นไรนะครับ มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก เป็นแค่รอยถลอกนิดๆนะครับ มันไม่ซึม แล้วก็ชุด วาล์ว ถ้าตัวลูกสูบวาล์วตัวนี้มันเสื่อม ควรที่จะเบิกมาเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันไม่พองแบบนี้ แต่ถ้ารถรุ่นที่มันไม่มีเนี่ย ก็ต้องหาแปลงเอาตัวนี้ แล้วก็สปริงต้องลองอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาใส่ตัวนี้จะต้องใส่เข้าไปข้างใน แบบนี้ต้องอยู่แบบนี้ ส่วนชุดนี้เดี๋ยวไปทำความสะอาดรูน้ำมันพวกนี้ต้องทำความสะอาดทั้งหมด ส่วนที่เขาบอกว่าโหลดในนะครับ ถ้าเราอยากจะโหลดในเนี่ย หาสปริงแบบเนี้ย มา2ตัว ใส่ให้มันยาวขึ้น ตัวนี้ก็ประมาณครึ่งนิ้ว ถ้าใส่ก็ประมาณนิ้วหนึ่งรถก็จะหน้ารถก็จะโหลดลงไปประมาณนิ้วหนึ่ง หรือง่ายๆเลยซื้อชุดโหลดมาใส่ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนอยาก DIY หาสปริงอะไรก็ได้มาตัด หาบูทอะไรก็ได้มาลอง ตัวนี้มันก็จะยกขึ้น มันก็จะกลายเป็นโหลดใน ส่วนการเซต วาล์วหรือจะทำตัว อะไรมากั้นน้ำมันเพื่อให้โช้คมันหนึบก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ แต่ผมแนะนำว่าซื้อเป็นชุดเซต ที่เขาทำขายเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ก็เอาซีลออกก็ใช้เหล็กงัดยางนะงัดได้เลย ส่วนตัวนี้จะมีกิฟล็อก นะครับ แล้วก็เคลียร์ออก เคลียร์คลิปออกได้เลย อย่างนี้ แล้วก็งัดออกได้เลย อาจจะเอากระดาษวางไว้สักหน่อย ป้องกันรอย นี่ฮะซีลมันจะมี2ด้าน โฟกัสหน่อย มันจะมีตัวด้านที่เป็นตัวหนังสือ แล้วก็ ไม่มีตัวหนังสือ เอาด้านที่มีตัวหนังสือขึ้นนะ แต่เวลาใส่เนี่ย มันจะฝืด เอาจาระบีทา จาระบีทารอบๆ ให้มันลื่นหน่อย นี่ครับ เวลาเราจะประกอบ ไม่มีตัวกดก็เอาซีลเก่า วางแล้วก็ทุบ ลง ทุบให้มันลงตรงๆ ซีลนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยตอกมันก็จะ สปริงอะไรก็จะสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้มันลงถึงบ่าด้านล่าง แบบนี้ ส่วนกิฟล็อกก็ เอามือกดลงไปล็อกได้เลย นี่แบบนี้ กิฟล็อกจะต้องไม่เกยนะ ถ้าเกยนี่คือใช้ไม่ได้ แบบนี้ ตัวแกนก็ตัววาล์วใส่แบบนี้ เขย่าให้ตัวแกนมันออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ผมยังไม่ใส่ ซีลกันฝุ่น ก็ล็อกด้วยน็อตนะครับ ด้านล่าง ส่วนน้ำมันโช้คผมจะใส่ให้มันพอดีกับขอบซีลด้านล่าง ก็คือกดแกนลงสุด แล้วก็เท อันนี้ผมใส่ให้มันพอดีกับตัวซีลนะ แล้วก็ ไล่น้ำมัน ก็ประมาณ 60 cc ถึง 70 cc แล้วแต่ไล่ ถ้าชอบแข็งๆก็ใส่สัก 70 แต่นี้ผมใส่ กะๆเอาก่อน พอไล่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเติมให้มันพอดีกับซีล แล้วก็ไล่ลมเลยนะ ชักขึ้นหมุนแกนนิดนึง ดึงขึ้นแล้วก็กดลง แบบนี้นะครับ ไล่อากาศภายในกระบอกตัวกระบอกออก ให้เสียงเป็นอย่างเงี้ย ให้มันเป็นแบบเสียงน้ำมันฉีดนะครับ ก็ประกอบ ด้านถี่ลงข้างล่าง แบบนี้ standard มันจะ สปริงมันจะพอดีกับ ตัวแกน นะ แล้วก็ใส่ก็เหมือนกับตอนที่ถอดเลย อันนี้ก็ตอนประกอบ แบบนี้เลยเหมือนตอนถอดก็ ใส่กิ๊บล็อก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ให้กิ๊บล็อกลงไปอยู่ในร่องนะครับ โอเค จบคลิป
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.